ต้องรดต้นไหนอีกคะ ไหนหนูจะรดต้นไหน
Oh.
อ๋ออ้อสั่งให้ทำเหรอคะ ไหนอ้อสั่งให้ทำอันไหนบ้าง ตรงนั้นเหรอ โอ้โหอ้อนี่ใจร้ายเนาะ1 ขวบใช้ได้เลยอ่ะ อ้อให้ทำอันไหนคะ คะเอลลี่ อ๋ออ้อให้ทำอันไหนอีก
Oh,
เหรอ แล้วมีต้นไหนอีกคะ ต้นไหนอีก อ๋ออ้อบอกให้ทำต้นไหนคะ ตรงนู้น เหรอ หมดยังคะ เสร็จยัง เสร็จยัง ไปไหนอีกอะ ตรงนู้นอีกแล้ว โอ้โห งานเยอะจังเลย หมดยังคะเอลลี่ ใครบอกให้หนูทำ ฮะ
Oh.
อ๋ออ้อบอกโหย อ้อใจร้ายจังเลยใช้เด็ก1 ขวบ อ๋ออ้อบอกเหรอคะ ตรงนู้นด้วย โอ้โห ข้างบนด้วย พอแล้วลูก พอแล้วลูก พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ